พามาซ่อมทีวีนะครับเพื่อนๆนี่แหละอาการตามที่เห็นนะครับเพื่อนๆมีเสียงอยู่นะเราเปิดเสียงขึ้นก็ได้ยิน เสียงตามนี้แหละ ลูกค้าบอกไม่มีภาพจริงๆมันมีภาพนะครับเพื่อนๆเนี่ยแต่ว่ามันขยายกว้างเกินไปนะ แล้วก็ ด้านข้างเนี่ยด้านฮอเนี่ยมันหดเข้าทั้งสองด้านเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เราจะพามาทำว่ามันเสียตรงไหนเสียอะไรเดี๋ยวมาดูกันลูกค้าบอกว่าเคยมาซ่อมด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติการซ่อมก่อนนะนานเท่าไหร่แล้วลูกค้าบอกว่านานจนจะจำไม่ได้แล้วจำได้แต่ว่าเคยมาซ่อม เป็นทีวีซัมซุงนะอ้าวลืมบอกไปเพื่อนๆทีวีซัมซุง Slim ก็คือเป็นรุ่นที่ก่อนจะมา เลิกผลิตนะรุ่นสุดท้ายที่เลิกผลิตก่อนที่จะมาเป็น LCD LED นะเพื่อนๆ ประวัติการซ่อมน่าจะดูด้านหลังนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่อยู่ด้านหลังตรงๆก็อยู่ด้านล่างเพราะว่าที่เราไว้ด้านล่างก็กลัว เด็กไปฉีกออกถ้าเราติดไว้ด้านบนหรือด้านหน้าต้องทำเป็นสติกเกอร์ เป็นกระดาษกาวติดไว้ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ลูกค้าก็ฉีกออกแล้วก็ จำวันไม่ได้เดี๋ยวเราจะ คว่ำหน้าลงจะดูนะเพื่อนๆนะ น่าจะมีแน่นอนนะเครื่องนี้เห็นไหมเพื่อนๆพอคว่ำหน้าลงมาแล้วเห็นเลยเนี่ย วันที่24เดือน6ปี56เดี๋ยวนี้มัน57 58เอ้ย67 68แล้ว12ปีที่แล้วนะเพื่อนๆนะเดือนไม่ต้องนับก็ได้นี่อาการเดิมที่เคยซ่อมมีเสียงไม่มีภาพโอเคเอาให้เพื่อนๆดูเฉยๆ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนแกล้งบอกว่ามันนานแล้วแต่เราทำประวัติไว้ทุกเครื่องนะครับเพื่อนๆกี่ปีก็ตามแต่เราจะติดไว้ซ่อนๆไว้สักหน่อยกลัวลูกค้าฉีกมาดูกันนะเดี๋ยวเราจะแกะ ฝาหลังขึ้นมาซ่อมดูตัวเสียไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ สำหรับเพื่อนช่างที่กำลังหัดซ่อมว่าจะได้รู้ว่าเสียตัวไหนซ่อมอย่างไร ซ่อมแบบไหน แกะฝาหลังออกมาแล้วเพื่อนๆ ฝุ่นก็ไม่เยอะนะแถวๆนั้นน่าจะ ฝุ่นน้อยเป็นทาง ลาดยางนะบ้านลูกค้า ก็ประมาณนั้นแต่อยู่ฝาหลังก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวอะไรเสียเราจะมาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ยังอยู่ในท่าคว่ำหน้าอยู่ อาการแบบนี้คือเสียอยู่ ภาคฮอนะครับเพื่อนๆฮออาวุธนะ อยู่ในส่วนของ pin amp ก็คือภาคขยาย ด้านข้างแหละแนวตั้งนะเพื่อนๆนะขยายออกด้านข้างแนวตั้งนะฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ถ้าในส่วนเวอร์ก็ขยาย ขึ้นข้างบนกับข้างล่าง แต่มันจะมีความรู้สึกที่กลับกันว่าการขยายก็คือถ้าฮอเขาบอกว่าขยายความถี่ทางแนวนอนว่างั้นนะ ถ้าเป็นเวอร์ เป็นการขยายความถี่ทางแนวตั้งแต่ถ้ามันเสียมาแสดงอาการเป็นแนวนอนถ้าเป็นเวอร์ถ้าฮอ ก็แสดงอาการเป็นแนวตั้งแต่ขยายความถี่ทางแนวนอนโอ้พูดไปพูดมาก็งงนะเอาอย่างนี้เพื่อนๆเดี๋ยวจะพามาดู เบื้องต้นเราก็ต้องมาสังเกตดูก่อนนะเพื่อนๆนะว่า มันน่าจะมีจุดหลวมจุดหลุดอะไรไหมเพราะว่ามันเกิดความร้อนใช้งานมานานนะเพื่อนๆนะ มันจะมี พินแอมอยู่ตัวหนึ่งนะ ตัวที่มันชอบหลวมนะถ้าอาการอย่างนี้ลูกค้าเคยมีประวัติว่าเคยเคาะเคยอะไรนะเคยเล่าให้ฟัง แล้วก็ต้องมาหาจุดหลุดจุดหลวมหรือเคาะจนพังแล้วยังไม่รู้นะจนพังเลยแบบคืออาการอะไรเสียไปเลย จุดที่เราสงสัยก็คือ ตัวนี้ เนี่ยนะเพื่อนๆนะ เราจะย้ำบอร์ดตัวนี้กันนะย้ำปิ้นตัวนี้กันนะเพื่อนนะ ถ้าย้ำแล้วมันจบรู้ว่ามันโอเคมันขยายออกมาแล้วก็แสดงว่าเป็นกับหลวมถ้าไม่หลวมเราก็ต้องซ่อมนั่นแหละเบื้องต้นเราก็ต้องย้ำก่อนเผื่อว่าเราจะไม่ได้หลงทางหลงทางไปที่ไหนหลงทางทำไมก็เพราะว่าก็วัดแต่หาแต่ตัวเสียวัดไฟวัดอะไร ที่ไหนได้ ทำตั้งนานหลวมนี่เขาเรียกหลงทาง นี่เราจะย้ำตัวนี้ก่อนพอรู้ว่ามันย้ำแล้วมันจบมันขยายออกมาภาพขยายออกมาดีแล้วเราค่อยย้ำจุดอื่นที่มันน่าจะหลวมอย่างเวอร์นี่ ภาคเวอร์นี่ IC เวอร์เราดูข้างล่างก็รู้เราเจ็ดขาเนี่ย อันนี้เราก็ต้องย้ำเคยย้ำมา เมื่อประมาณ8 ปีที่แล้วก็ต้องย้ำอีกนะจุดไหนที่มันมี heat sink ที่น่าจะหลวมก็ต้องย้ำให้ลูกค้าแหละ ถือว่าทำให้มันทนๆนะ ลูกค้าจะได้แนะนำ คนอีกหลายๆคน มาหาเพราะว่าเขาซ่อมไปแล้วทน ก็ต้องทนสิครับซ่อมไปตั้ง12 ปีนะเครื่องนี้เดี๋ยวจัดการ จัดการเลย ย้ำพินก็เหมือนเดิมที่เราเคยทำเหรอเพื่อนๆก็ย้ำให้ ตะกัวที่มัน หลุดมันหลวมหรือเราสงสัยว่าจะหลุดจะหลวมก็ย้ำเข้าไปอีกก็คือทำเข้าไปซ้ำๆย้ำๆนี่แหละ เราย้ำเรียบร้อยนะเพื่อนนะ ย้ำบอร์ดเรียบร้อยก็ทำการล้างก็ใช้ทินเนอร์เหมือนเดิมนะ เพื่อนล้างให้สะอาด เผื่อมีคราบอะไรที่ติดอยู่ มันจะไม่ได้รวนเครื่องจะไม่ได้รวน คราบ น้ำยาพวกฟักพวกอะไรเนี่ย นี่ล้างซะก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนนะตัวที่สงสัยนะดูแต่ข้างล่างข้างบนไม่ได้ดูนี่ เป็นตำแหน่ง ตัวนี้เป็น Q404 นะเพื่อนนะตำแหน่งนะตัวที่สงสัยนะเพราะว่าตัวนี้ทำหน้าที่เป็นพินแอมเป็นตัวที่ขยายภาพ ให้มันกว้างออกด้านข้างนั่นแหละนะถ้าภาพมันหดมันกว้างก็ต้องเล็งตัวนี้แหละก่อนถ้ามันไม่หลวมเราค่อยกลับมาซ่อมอีกทีนึงนะ ถ้าไม่ใช่ถ้าเราย้ำบอร์ดแล้วยังไม่จบเราค่อยมาซ่อมอีกทีนึงว่ามันเสียอะไรก็มาไล่วงจรกันอีกทีนึงนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะเอานี้ใส่เข้าไปแล้วจะมาดูด้านหน้าด้วยกันนะ เราย้ำให้หมดเลยนะเพื่อนๆพวกเบอร์พวกอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องก็ย้ำให้หมดเพราะเครื่องมันใช้งานมานาน เราตั้งเครื่องขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆตัวนี้นะ ที่เราย้ำตัวที่เราสงสัยนะถ้าเราเห็นทรงบอร์ดแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็น ทีวีซัมซุงสลิมนะเพื่อน ก็เล็งใส่ตัวนี้ก่อนเลยนะแต่หลักการนี้ก็ใช้ได้ทุกยี่ห้อแหละ ถ้ามันหลวมแล้วก็ย้ำไปจุดที่มันมี heat sink heat sink ก็คือตัวโลหะนี่แหละนะ โลหะแล้วก็ติดกับอุปกรณ์ลงไปอย่างลงไปด้านล่างไปหาบอร์ดเพราะว่าเขาต้องใส่ heat sink มาเพราะว่ามันเกิดความร้อนเขาก็เลยใส่ heat sink มาตัวนี้ก็ชอบหลวมชอบร่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนเดี๋ยวเสียบสายสัญญาณก่อน ถ้าจบก็คือจบไปเลยนะตอนประกอบเครื่องจะไม่ได้ประกอบให้อยู่เสียบปลั๊กแล้ว มาดูกันนะครับมันจะขยายมันจะยืดไหม มาดูกันนะครับเสียงมันจะมาก่อนนะ จืดตืดตืดตืดอ้าวโอเคเลยนะเพื่อนๆ ปิดงานครับ
อยู่ในจุดนี้